สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกกระเนียเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้องสำหรับวันนี้ผมเองบาวาที่พาพี่พาน้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านมา เปิดราคางัวหนาคอกหนาฟาร์มครับพี่น้องทำกลางบรรยากาศฝนตก ปล่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้มาฮอดคอกฮอดฟาร์มของ คู่เกียงแล้วนะครับผมผมก็เลยพาพี่พาน้องเฮาได้มา รับชมน้ำกันนะครับมื้อนี้ ฝนตกแล้ว มาฮอดแล้วก็ต้องลุยนะครับพี่น้องฝากติดตามนะพี่น้องนะครับบรรยากาศพายุเข้าวันนี้นะครับขอคู่เกียงเดี๋ยวทักทายไปจังไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีเอกโตครับวันนี้พี่น้องเขาได้รับชม
แปดหรือเก้าเนี่ยแหละครับ
แปดถึงเก้าโตนะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมขอคู่เกียงกับอยู่บ้านกับพี่นะครับตำบลอุ้มเมานะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องมาหาเพิ่นหลายคลิปหลาย
ครับผม
อี พี แล้วนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่พาน้องเฮาไปรับชมราคาน้ำกันนะครับแต่ละโตสำหรับผู้หางัวแม่ทองงามๆนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเลี้ยงมื้อนี้เดี๋ยวไปพูดจานะครับ แต่ละโตกันนะครับผมเดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากเบอร์โทรที่อยู่ไว้นะครับผู้เกียงครับผม
ศูนย์แปดหกครับผม
ศูนย์แปดหก
ครับ สี่หนึ่งห้าครับผม
สี่หนึ่งห้า
สองห้าสามสองครับ
สองห้าสามสองนะครับพี่น้องเอาเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ที่แรกนะครับผม
ครับผม อยากเขาคอก
เอาแม่นี่เป็นแม่สาวทองแรกนะครับเนาะ
แมนครับสาวใหญ่ทองแรกครับ
อ่าตัวนี้เป็นแม่สาวทองแรกนะครับพี่น้องนะครับ
ครับผม อยากเขาคอก
เอาส่วนสูงอยู่หนึ่งร้อยเท่าไรครับ
ห้าสิบกว่าพูดแหละครับ
อ่าร้อยห้าสิบกว่าครับพี่น้องอ่าร้อยห้าสิบกว่า
ครับผม
ครับทองพอได้อยู่ครับ
ห้องออกฟอร์ดครับเอา
เอาทองออกฟอร์ดนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้ทองออกฟอร์ดนะครับ
ครับ
เอานะครับเปิดร้านไปได้ครับแม่นี่
เปิด เปิดซิปครับผม
เอานะครับผมเอาเปิดไว้แสนหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเบื้องตัวที่สองนะครับเป็นแม่สาวหน่อย เอาตัวที่สองนี่
ครับ
ลูกพ่อได้ครับ
ตัวนี้ลูกซี่ไหวครับ
อ่าตัวนี้ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
เอาขึ้นได้บ่ต
จักเดือนแล้วครับอายุ
สิบเอ็ดเดือนครับผม
สิบเอ็ดเดือนนะครับผมสิบเอ็ดเดือน
ครับผม
ครับ ตากฝนจะไหมพี่น้องต้องขออภัยหลายนะครับสิบเอ็ดเดือนลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับ
นะครับส่วนสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เกือบเกือบร้อยสี่สิบครับนี่
เกือบร้อยสี่สิบด้วยครับพี่น้องนะครับเกือบร้อยสี่สิบนะครับแม่นี่ เบิ้งส่วนสูงเพิ่นจังน้อยครับพี่น้องนะครับ โครงสร้างนะครับสีดีนะครับผมสีโบดแดงดีนะครับ บ่มีตำหนิเด้อพี่น้องแม่ตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเขานะครับก็จะเป็นทรงเขาขึ้นนิดเดียวครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเบิ้งเขาขึ้นนิดเดียวนะครับเปิดราคาไว้หลายไปไหนก็ครับ
ตัวนี้เปิดไว้แปดสิบสี่ครับผม
อ่าแปดหมื่นกับอีกสี่พันนะครับพี่น้องเอาตัวที่สองนะครับผม
ครับผม ครับ
เอาต่อไปเป็นตัวที่สามนะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวที่สามกัน
ครับผม
นะครับตัวที่สามแม่นี่ก็เป็นแม่ท้องนะครับเนาะ
ตัวนี้ผสมท่านในพานครับผม
อ่าตัวนี้ผสมบ่ทันได้ผ่านนะครับ
ครับ
เอาผสมบ่ทันได้ผ่านตัวนี้รุ่นนะครับผมก็พอได้ครับในท้อง
ซุปเปอร์แมนครับผม
กับซุปเปอร์แมนใบหลอดมีครบด้วยพี่น้องฝนตกผมเลยไปถือใบบิหลอดออกมานะครับผม
แมนครับผม ครับ
ย่านใบเพิ่นเปียกนะครับแต่ว่าใบเอกสารมีครบแน่นอนหลายประเด็นครับแม่ที่สาม
ครับ สี่สิบเก้าครับผม
สี่หมื่นเก้าพันนะครับมีลูกไม่จากตัวแล้วครับ
ครับผม ง่ว ง่วลูกหนึ่งครับผม
งวดลูกหนึ่งนะครับ
ครับ
เอานะครับ
ง่วลูกหนึ่ง
เอาครับผมมาเบิ่งตัวที่สามนะครับเอาตัวนี้เป็น แม่สาวหรือเคยมีลูกมาแล้วครับ
แม่แม่แยกลูกครับผม
อันนี้เป็นแม่แยกลูกนะครับผมมีลูกมาตัวแล้วก็ครับ
ครับ ตัวหนึ่งครับผม
มีลูกมาตัวหนึ่งแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับตัวนี้
ครับ
ตอนนี้ผสมไปครับสถานะตอนนี้
ผสมซูเปอร์แมนได้ จักมือแล้ว ผสมรอบพันหลอกครับตัวนี้ครับ
อ่านะครับผสมซุปเปอร์แมนล่อพานรอบนะครับเอกสารใบหลอดมีครบเด้อครับพี่น้อง
ครับผม แมนครับ
มื้อนี้ก็ฝนตกจังน้อยครับผมก็เลยบ่ถือใบออกมาเดี๋ยวมันจะเปียกนะครับผมแต่ว่าเอกสารของผู้เกียงเพิ่นมีให้ครบเด้อครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจอยากจะได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงหลายไปนะครับมื้อนี้เปิดไว้
มันสิเปียก ตัวนี้เปิดสี่สิบเก้าครับ
เปิดไว้ สี่หมื่น กับอีก เก้าพัน ครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับผมก็ทักทายเพิ่นมาได้
ครับ
สี่สิบเก้านะครับ
ครับผม
ต่อไปเป็นแม่สาวนะครับ
แม่สาวทองแรกครับผม
เอาตัวนี้สาวทองแรกเนาะครับเนาะ
แมนครับ
เอาตัวนี้สาว
ตัวนี้ลูกฮุตตันมีใบมีหลอดครับผม
ตัวนี้ลูกฮุสตันมีใบมีหลอดนะครับผมลูกฮุสตันเก้าเก้าเก้ามีใบมีหลอด
ครับ ครับ
ส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับแม่นี่
สี่สิบกว่าผลแล้วครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบกว่าตัวนี้สถานะเป็นไงครับ
ท้องออฟฟอร์ดสองเดือนครับ
ท้องออกฟอร์ดครับพี่น้องง่วนนอกของอ่านะครับผมโชคดุลมิตฟาร์มได้พี่น้องสำหรับผู้อยากได้พันธุกรรมเจ้าออกฟอร์ดนะครับอันนี้เพิ่นผสมติดทองให้แล้วนะครับเอาไปกับ อ่านะครับถือเป็นอีกพอหนึ่งนะครับเป็นพอนอกนะครับเกรดดีกีระดับ เขาเรียกว่าเป็นงัวระดับเกรดพรีเมียมเลยนะครับเป็นพอพันธุ์เกรดพรีเมียมเลยก็ว่าได้นะครับผม
ครับ ครับ
หลายไปนะครับแม่สาวตัวนี้เปิดไว้
ตัวนี้เปิดเจ็ดสิบสี่ครับ
เจ็ดหมื่นกับอีกสี่พันครับพี่น้อง
ประกันทองครับนี่
ประกันติดทองเจ้าออกฟอร์ดสาวทองแรก
ออกฟอร์ด ครับ
นะครับเดี๋ยวเบิ้งทางถ่ายเป็นจังน้อยครับพี่น้องสาวท้องแรก อันนี้ออกฟอร์ดนะครับ
คอขาตรงดีดีตัวนั้น
ข้อขาดีครับพี่น้องตัวนี้ ลำยาวดีนะครับตัวนี้ ราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้องอันนี้งัวทองประกันทองให้สาวทองแรกนะครับเอาต่อไปมาเบิ้งแม่หนาลึกนะครับออกสไตล์ลูกกระทบ
ประกันทองครับ เจ็ดสิบสี่ประกันทอง
หนาลึกครับพี่น้องแม่นี่ เอาถึงน้ำจังน้อยขอไปนะครับผมแต่ว่างัวเพิ่นงามทุกตัวครับพี่น้อง
มันแดงอยู่ครับ
เอามาหอดมาถึงเราก็ต้องทายครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมให้พี่น้องเฮาได้รับชมสำหรับผู้ กำลังหางัวทองไปเลี้ยงแม่นี่ทองก็พอได้อยู่ครับ
ท้องสามหนึ่งหกเดือนครับ
ทองเค
หกเดือนกว่าๆ
เอฟสามหนึ่งได้หกเดือนนะเด้อครับพี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่ง หกเดือน
ครับ
รับประกันติดทองส่วนสูงอยู่ร้อย
ร้อยห้าสิบขึ้นครับ
ร้อยห้าสิบบวกนะครับ
ครับผม
ประกันทองให้เรียบตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยเด้อพี่น้องนะครับ
เศร้าแล้วครับตัวนี้ครับ
ขอคู่เกียงเพิ่นตรวจอัลตราซาวด์ให้นะครับงัวทุกตัว ตรวจอัลตราซาวด์ให้ชัดเจนนะครับหลายไปเลยครับตัวนี้เปิดไว้
แปดสิบเจ็ดครับ
แปดหมื่นเจ็ดพันนะครับอันนี้แม่ทอง
ครับผม ไม่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิครับพี่น้องนะครับเบิ้งเทียบกันเบิ้งนะครับเอาต่อไปตัวที่หานะครับเนาะ
ครับ ครับ
เอ่อตัวที่
ตัวนี้ลูกสติงตัวนี้ลูกสติงเล่
ตัวที่หกนะครับผมอ่าตัวที่หก
ลูกสติงเล่
อ่าตัวนี้ลูกสาวสติงเล่
ท้องสามหนึ่ง
สองศูนย์หนึ่งทองกับ
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้อง
สี่เดือนมั้งครับนี่สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าๆนะครับ
ครับเข้าสี่เดือน
สีดีครับพี่น้องแม่นี่ นะครับ หนาลึกดีนะครับผม
ร้อยห้าสิบกว่าเลยครับนี่
ร้อยห้าสิบขึ้นมาครับ
บวกความครับห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องแม่นี่ เอาบ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ประกันติดทองให้เดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆตัวนะครับเชื่องดีนะครับ เอาตัวนี้ก็ตัวท้องเรียบร้อยเป็นสาวท้องแรก
ครับ
หลายไปไหนครับแม่นี่เปิดไว้
เก้าหมื่นเก้าครับ
เก้าหมื่นกับอีกเก้าพันครับพี่น้องนะครับเก้าหมื่นกับอีกเก้าพันสำหรับผู้สนใจ
ครับผม
ราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้องประกันทองให้
ประกันทองครับ
นะครับพอในทองพอได้ก็ครับ
สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องนะครับเอาต่อไปตัวนี้ก็เป็นแม่ท้องเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้ ทองสามหนึ่งแปดเดือนครับตัวนี้
อ่าท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง แปดเดือนนะครับแม่ใหญ่ท้องที่ใดครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบห้าผลแล้วครับนี่ ร้อยห้าสิบห้าทองที่
โอ้ลำใหญ่ลำยาวพี่น้องสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ทองที่สองครับ ครับ
นะครับใหญ่ยาวประกันท้อง นะครับ
ครับ
จักเดือนแล้วครับในท้องเพิ่น
แปดเดือนนี่แหละครับนี่
แปดเดือนนี่เด้อครับพี่น้องนะครับหลายไปไหนแล้วครับเปิดไว้แม่นี่
ครับ เปิดซิปครับผม
เปิดไว้แสนทวนทวนนะครับต่อรองได้ครับพี่น้องหนึ่งแสน
ครับ
อ่านะครับแสนทวนครับพี่น้องใหญ่ยาวหนาลึกตรงแม่นี่เลยพี่น้อง
สูงกว่ามูลแล้วครับแม่นี่
เอานะครับผมสำหรับผู้มักสไตล์ลูกกระทบ นะครับสีดีโบดเข้มบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่มีครับ
เอาลูกที่ใดก่อนในท้อง
ลูกสองครับ
ลูกที่สองค่าทองครับพี่น้องที่สองค่าทอง
ตอนออกขอกว่าจะถึงฝนมันถึงฝนมันคือแดงแห้ง
นะครับ นะครับผม เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องฝนตกปันใดก็มาให้พี่น้องเข้าได้เบิ้งนะครับผมเอามาหอดคอหอดฟาร์มคู่เกียงแล้วก็
ครับ คู่คู่แม่ลูกนั่น
นะครับเดี๋ยวพาเบิ้งแม่ลูกนะครับสำหรับผู้
ลูกสามหนึ่ง
หาแม่ลูก ลูกสาวพ่อได้ก่อนครับ
ลูกสามหนึ่งครับ
สามหนึ่งเป็นแม่ลูกครับพี่น้องลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับลูกเพิ่นกับโตดีนะครับผม
ลูกท่านได้พ่อเดือนดิ
ลูกบ้านในพ่อเดือนอยู่ครับพี่น้อง
บ่บ่ท่านพ่อ
หนาดีครับพี่น้อง เอาลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
นะพี่ยังออกมากันไหนด้วย
ไปเร็วไปเร็วออกไปยางโชว์โตกันนะ ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องลูกที่ไหนครับ
ลูกสามครับ
อ่าลูกที่สามนะครับ
ยุ่งกัดมัน
หนาดีครับพี่น้องลูกเพิ่น เบิ้งนะครับหลายไปไหนครับคู่นี้เปิดไว้
ตัวมือหกครับไปบนต่อ
เอาเก้าสิบหกต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง
ลูกงามๆเลยครับเนี่ย
เอาลูกตัวดีนะครับพี่น้อง เก้าสิบหกนะครับบ่มีตำหนิครับพี่น้องแม่นี่ ผู้สนใจกับมาเบิ้งตัวจริงก็ได้สำหรับผู้หาแม่ลูกเด้อครับพี่น้อง นะครับลูกเพิ่นก็เลี่ยมโตดีครับสไตล์ เค เอฟ สามหนึ่ง
แตกหนาผมท่านพ่อเดือนเดียว
นะครับ แตกดีครับพี่น้องนะครับน้ำนมแม่ดีนะครับชีดลางกับง่ามกระชับดี ราคาอีกรอบนี้นะครับแม่นี่
ใครได้กับหันเก้าสิบหกดิ
อ่าเก้าสิบหกนะครับผมเพิ่นเปิดไว้นะครับสนใจโทรมาเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์แปดหกครับผม
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งห้าครับ
สี่หนึ่งห้า
สองห้าสามสองครับ
สองห้าสามสอง add ไลน์เบอร์นี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
เฟซบุ๊กชื่อวางได้ก็ครับ
เกียงศักดิ์ฤทธิยงครับผม
เกียงศักดิ์ฤทธิยงครับพี่น้องเอามักแม่ใดเพิ่งกระทักมาแม่ท้องนะครับผมไปเร็วๆจังไรพี่น้องเพราะว่าฝนตกนะครับผมต้องขออภัยหลายๆนะครับมาได้บรรยากาศฝนตกนะครับเอาสำหรับผู้มักนะครับง่วดีมีคุณภาพขอกคู่เกียงกระทักมาได้
ครับ
นะคอกเพิ่นกับอยู่บ้านกะพี่นะครับตำบลอุ้มเหมาอำเภอโพนทอง
ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง
ติดอบต.อุ้มเหมาครับผม
ติดกับอบตอุ้มเหมาปักหมุดมาง่ายๆครับพี่น้อง
ครับ
เอาสำหรับมื้อนี้ก็เปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มทำมันกลางบรรยากาศฝ่าฝนครับพี่น้องนะครับผมพายุเข้านะครับก็ต้องขออภัยหลายๆง่ว ก็อาจจะไปเร็วๆแน่นะครับสำหรับผู้มักของเพิ่นอีหลีนะครับผมอยากให้นำมาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้ หรือทักทายเพิ่นมาทางไลน์ของเพิ่นให้เพิ่นถ่ายรูปถ่ายคลิปเพิ่มเติมในจุดที่ท่านเบิ่งยังบ่ครบเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณผู้เกียงไรแล้วครับผมเดี๋ยวนัดหน้านะครับโอกาสใหม่นะครับผม
มันจังเอาเอาเอาบรรยากาศดีกว่านี้
ชุดใหม่นะครับขั้นมีโตใหม่ๆเข้ามาพี่น้องกำลังหากับติดตามชมเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเยี่ยมชมที่คอกคู่เกียงนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกที่มาหลายเทือพี่น้องเฮากับประทับใจงัวของเพิ่นทุกโตนะครับที่ออกไปมีคุณภาพนะครับเราก็เสื้อถือได้เนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผมเพิ่นเองก็เอาใจนะครับผู้อยากจะเลี้ยงงัวเอามาแบ่งให้กันนะครับสำหรับมื้อนี้ก็จากลาไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ โอ้ยเปียกเลยได้ได้